วันนี้ให้ลูกน้อง ตั้งแตรเอาลองบีบ บีบ พอล็อก วันนี้ให้ลูกน้องตั้งแตรครับ ก็คือเวลาผมไม่ได้อยู่ร้าน ก็ลูกน้องก็จะ เป็นคนจูนคนโมครับ แท้แท้ แตะแตะเดี๋ยวดิ แท้แท้ มึงบีบไม่เป็นในฮานี่ มึงก็ขึ้นไปนั่งดีๆป่ะเออ รถผมต้อง สตาร์ทเครื่องไว้ครับ ร้อน นี่ก็บรรยากาศ ที่เดิมที่เคยมาตั้งครับ ก็จะเป็นทุ่งนานะครับ ตรงนี้ นี่ใช้ปั๊มลม ของรถกระบะนะครับ ต้องสตาร์ทไว้ ถ้าไม่สตาร์ท ปั่นไม่ได้ปั๊มลมต้องทำงานตลอด นี่แหละเหตุผลผมต้องใส่ปั๊มลมครับ ก็เราก็การค้าการขายนะครับเราก็ต้องทำ เราไปลองอยู่ในบ้านมันก็ไม่ได้ครับเราก็ทำอาชีพสุจริตนะครับหากิน นะครับ นิดเดียว พอ เฮ้ย นิดเดียว พอพอเอาออกดูดิ บีบ บีบบีบ แตะแตะดูดิ บีบ พอ แสบหูไม่อยู่ใกล้ๆนั่นนะ ฮะ ไม่ต้องรัดแน่นหรอกรัดแค่พอเดี๋ยวมันตาม ลองบีบดูดิล็อกแล้วอ่ะ พอ แสบหูชิบหายเลยขนาดอยู่ตรงนี้ วันนี้ก็ ห้าห้าตัวครับทำทีละห้าตัว ทำส่งลูกค้าทีละ ผมก็ไม่ค่อยมีทุนเยอะนะครับก็ นี่ก็เยอะอยู่นะ นะครับ เราก็ไปเรื่อยๆครับเราทำอาชีพสุจริต ก็อันไหนพอได้เราก็ เลี้ยงครอบครัวได้ครับพูดง่ายๆก็พอแต่ได้นะครับ ปั๊มลมก็จะทำงานตลอดเลย ตอนนี้ ตัดแล้วครับ เฮ้ เปิดลมยัง โอ้ บีบ ล็อก ล็อกเลยไม่ต้องสืบ ไม่ต้องทำอะไรอ่ะ แค่ นับเกียร์มาแล้วแต่ตัว ลองบีบดูดิ แตะแตะก่อน ไอ้แห้วลองไปบีบดูดิมึงอ่ะ ลูกน้องผมจะไปบีบนะครับ แทะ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  แทะแทะแทะ โอเคโอเคพ่อเก็บของ แซมหูแล้ว
ไปลองมันจะ จะบิ๊กซุกเอาประมาณหมื่นกว่าบาทเนาะ เดี๋ยวเสียบ
<laughs>
เดี๋ยวเสียบสายจะสี่ตัว
เดี๋ยวเราเสียบสายฟังสี่ตัวข้างหลังข้างล่างรถก่อน อันนี้ปั๊มลมมันจะทำงานมันแต๊ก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 
เดี๋ยวเสียบสายก่อนแป๊บนึง
ถอดสายลม มุด นี่ก็จะเป็นปลั๊กเสียบ อ่าทำไว้เวลาเรามาลองก็ง่ายๆแล้วก็ถอดสายลม อันนี้เก็บไว้ในรถนี่แหละ พอดีเลย เข้าถังแล้ว
นี่อันหนึ่งที่หอย ตัวนี้
อันนี้เอ้ยนี่บนมึงลองกดแต่ดูดิ ไอ้เพียว เอามึงไปไหน
เอาเอาเอา ของเท่ตัวนี้ เอาเฮ้ยถอยแล้วเว้ย
เอา ไปไหน
เดี๋ยวนี่ถึง
เอาให้เอาลองไปทดสอบดูดิ
อันนี้ดัก
โอ้ ไม่บอก มก ไปไหน
หูอื้อครับ
ไปไหน
หูหนวก
โอ้ ป่ะเดี๋ยวเรากลับ
ไอ้ตั้งเมื่อกี้แค่ตัวเดียวอันนี้สอง
เดี๋ยวเรากลับบ้านนะ เรากลับไปบ้าน ไปแพ็คใส่ กล่องนะครับเตรียมส่งลูกค้า ดูไฟเลี้ยวดูไฟเลี้ยวดูไฟเลี้ยว ถึงร้านแล้วครับโอ้ยหิวน้ำ เอาลงมาแล้วครับ เตรียมแพ็ค เตรียมส่งลูกค้า มันยังเพี้ยนอยู่นะเพียว ไม่เห็นไหมมันยังมีแหลมใช่ไหม
ตัวนี้ตัวตัวหน้า
ตัวนะตัวกลางนี่แหละ
ตัวหน้านี่เลย
มันยังเพี้ยนดิยังไม่เต็มระบบเลยมึงเป็นไรมึงอุดหูทำหาอะไร
ไอ้เดี๋ยวถอยจะได้
ฮะ
หูอื้อดิ แต่แกหูเลยแล้ว
ไม่ใช่ มันไม่อยากได้ยิน มันกลัวมันเกิดกิเลส
เกิดกิเลสนี่เฮ้ยมึงทำให้กูหน่อยเดี๋ยวมันจะบอกยี่เดียว
นั่นๆเห็นไหมมันเริ่มมองแล้วมันจะเกิดกิเลส
เอางง
เอามองฝุ่นก่อนเปรี้ยว เดือนละอย่าง
โอ้ไม่เหลืออย่าง
ของมึงอ่ะใส่คอมเมได้เลย
ไม่สำคัญนะท้องเมียก็ใกล้จะแตกแล้ว
มันปัญหาอย่างเดียวนี่แหละ
รถคันนี้ก็จะมาใส่บังฝุ่น
ให้ผ่านช่วงนี้ก่อนเนาะ
สมัยสายมาฟรี
เปรี้ยวเสียง
นี่ก็ มาถึงก็ต้อง
หายแล้ว
อ่า
ทำไมไม่ฟังพิเศษ
เช็ด เช็ด
ห้องพิเศษนี่แหละ
อ่าแล้วก็ ส่ง ประกอบใส่อ่าตัวเขาเรียกอะไรเนี่ย ตัวเนี้ย เนี่ย
เออ ลูกชายเอ๋ยลูกชาย
แล้วก็ แพ็คใส่กล่องครับเตรียมส่งลูกค้า เตรียมส่งลูกค้าสายลมยังอยู่ไหม
อิ๊ว
โอเคครับเดี๋ยวยังไงก็ใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับนี่ Facebook Facebook ตามนี้เลยครับ เอี่ยวเจริญยางยนต์ครับ Facebook
มึงจะเอาลังมาส่งไหม
นี่ครับ
อยู่กับ
นี่ครับ Facebook ตัวนี้เลย เอี่ยวเจริญยางยนต์เบอร์โทรศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง สาม เก้า สองนะครับโอเคครับเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับยังไงก็รอชม คลิปต่อไปสวัสดีครับ